นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
พี่โบพี่โบ
ฮะ
ได้ได้ข่าวว่า สามีพี่เนี่ยป่วยจนลุกจากเตียงไม่ได้เลยเหรอ
อืมสามีพี่เขาไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก
ไม่ได้เป็นอะไรทำไมไม่ลุกจากเตียงสักทีล่ะ
คืออย่างนี้เมื่อสองเดือนที่แล้วอ่ะหมอเขาสั่งเอาไว้หมอเขามาตรวจร่างกายไงแล้วเขาก็สั่งไว้ว่าให้มันพักผ่อนเยอะๆนะอย่าลุกไปไหนจนกว่าหมอก็จะกลับมาตรวจใหม่อีกครั้งไอ้นี่มันก็เชื่อฟังคำสั่งหมอดีเหลือเกินมันก็ไม่ลุกไปไหนเลยนะมันก็นั่งนอนอยู่อย่างเงี้ย นะ แล้วเนี่ยแล้วได้ข่าวหมอไปต่างประเทศสองปีป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย
โบ
อะอะไร
มานี่ดิ
อะไร
มันนวดขาให้ฉันหน่อยสิเนี่ยฉันไม่ได้ลุกมาเดือนกว่าแล้วชาไปหมดแล้วเนี่ย
เอาพี่ก็ลุกเดินออกกำลังกายบ้างสิ
เราจะบ้าแล้วฉันจะลุกได้ยังไงหมอสั่งเอาไว้ว่าห้ามลุกจากเตียงแล้วก่อนจะไปขัดคำสั่งหมอ ฉันเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปว่าไงอะ แล้วนี่นะเดี๋ยวจานนี้หมดไปหามาเพิ่มอีกตั้งแต่ฉันมาอยู่บนเนี้ยเดือนกว่าเนี่ย นั่งกินนอนกินสู้ไปเยอะเลยเดี๋ยวเอามาเพิ่มให้ด้วย
สู้ไปเยอะ
ไปไปไปเออ
ไม่ใช่เพราะหมอหรอก เป็นเพราะมันเนี่ยแหละขี้เกียจ
ขนเต็มเลยเนี่ยขี้เกียจตัวเป็นขน
ดูกินมันกินน้องกินหาง
หาสามีใหม่เถอะพี่
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยพฤกษาคลินิก
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวไปที่ร้านกาแฟดีกว่านะเพิงนะ
ร้านกาแฟ
อืม อ้าวน้องแป้งจ๋าขอกาแฟสองที่ไม่ต้องหวานนะจ๊ะเพราะว่าคนขายหน้าหวานอยู่แล้ว เออน้องแป้งจ๊ะวันนี้จะไปดูหนังกันดีไหมจ๊ะ
แป้งจะไปก็ต่อเมื่อคุณนิรุตเป็นคนให้แป้งเลือกโปรแกรมนะคะ
บอกสิพาไปดูหมดเลยล่ะ
ไอ้แก่ตันหากลับ ตีสัปดนคนวิตฐาน หรือจะเป็นเรื่อง ชวนอยู่ได้ก็บอกว่าไม่ไปไงไอ้หน้าด้าน
เออ เอางี้ พี่ว่าน้องแป้งถ้าจะไปดูไปดูเรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องอะไรคะ
ตามล่าอีสานและแหน่แล้วมาแห่เตะปากมันเนี่ย
กาแฟไหมคะ
โอ้ยจะมาถามกินกาแฟไหมไม่กินแล้วใครจะไปกินลงล่ะไอ้แก่ตัณหากลับบ้าพูดมาได้ ไม่กินแล้ว เอ้าหนู มาซื้อกาแฟเหรอ
เปล่าค่ะ มารอแม่
เอานี่แม่เหรอ
ไปบอกเขาทำไมเนี่ยเข้าไปหลังร้านเลย
ตายหลงจีบอยู่ตั้งนานมีผัวแล้วก็ไม่บอก อ่านี่เพลิง ในเมื่อเพลิงยังดูเพชรไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นก็ช่วยอาหยิบเล็กๆน้อยๆไปก่อนกันแล้วกันนะ
ครับ
อืม
แล้วอาก็คอยสอนผมด้วยนะครับผมอยากจะอวดความสามารถคุณย่าว่าผมเนี่ยดูเพชรยังไงยังไงเพราะอาสอน
อ่าถ้าเพิงอยากจะเรียนรู้นะอาก็จะสอนอาก็จะแนะนำให้นะ เอาอย่างนี้ ให้เพิงดูก่อนนะ ว่า เพชรเม็ดไหน ของจริงและของปลอม
นี่ของจริงครับ
อันนี้อะไรนะ
จริงครับ
อันนี้ของปลอม
อารู้ได้ไง
อาก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอาจะมาพูดได้ไงเรา
ก็คุณย่านะเขาเคยสอนวิธีให้ดูเพชรนะว่าอันไหนของจริงของปลอมถ้าของจริงเนี่ยเพชรมันจะแข็ง
ครับ ครับ
พอเวลากัดไปเนี่ยฟันเนี่ยบิ่นได้เลยล่ะ
ฮะ ไหนลองดิอาลองดิ
นี่นี่นี่กัด
ฮะ อาอันนี้รถเป็นไร
เพชรลงคอ
เพชรลงคอ
เม็ดเนี้ยสิบกว่าล้าน
สิบล้านเลยเหรอหุยอาใจเย็นใจเย็น
อ้าวโอ้ยเดี๋ยวนี่จะฆ่ากันหรือยังไงเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ฆ่ากันผมเป็นมันลงไง
เอาไงก็ได้เอาเพชรให้ออกมาตั้งสิบล้าน
เฮ้ย
เพชร
เฮ้ยเรามาพอไปเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิ
นี่มือหรือใบพายเนี่ยหนักเหลือเกิน
เอาช่วยทุบทุบตบหลังตบหลัง
อ๋อได้ครับได้ครับ
เออเออเพชรไม่ออกหรอกลากจะเลื่อนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปถ่ายเพชรออกมาไป
กลัวเพชรจะไม่ออกดิกลัวจะแตกกันเลย
ไม่ใช่ไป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 ครับไปห้องน้ำก่อน
เออโอ้ เฮ้ยยังไงก็ได้นะเอาให้ออกนะเพชรเพชรตั้งสิบล้าน
ครับผมครับผม
เอ้ย
อย่าให้พลาดนะวันนี้
โอ้ยรับรองการทำ
ขอโทษด้วยครับผมว่าตอนนี้นะครับทางห้างของเรายังไม่เปิดให้บริการเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังเข้าไม่ได้นะครับคนที่จะเข้าได้เนี่ยจะต้องมีบัตรอนุญาตเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะบันไดเลื่อนของผมเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วทำไมเดินกันอย่างนี้ล่ะครับ ไปเดินมาใหม่เลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ฉากเขาทำมาเนี่ยคุณต้องเล่นให้สมจริง
ถามจริงอะใครเป็นคนให้เล่นมามุกเนี่ยก็รู้ในกระดูกสันหลังฉันไม่ค่อยดีอยู่
เดินใหม่เลยครับ
ได้แค่นี้
เออไม่เป็นไรครับก็ถือว่ายังให้เกียรติฉากผม
โอเคไปเข้าไป
เชิญครับตามสบายเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปบุคคลที่จะเข้าในห้างนี้จะต้องมีบัตรอนุญาตโดยเฉพาะเท่านั้นครับคุณสองคนมีหรือเปล่าครับ
อะไร แล้วบัตรอันเนี้ยใช้ได้ไหม
เออไพโรจน์ อย่าไปขู่เด็กมันสิปืนคุณยังไม่ได้ใส่น้ำเลย
ไม่บอกทำไมเรา
อ๋อตกลงปืนฉีดน้ำใช่ไหมครับ
จ้าปืนฉีดน้ำ
จะลองไหมล่ะว่าฉีดน้ำหรือเปล่า
โอ้ไม่ลองดีกว่าครับ
เชิญเชิญเลยครับ
อืม
อนัท
ฮะ
แล้วร้านเพชรอยู่ไหน
ก็นี่ไง เชิญเชิญ
เพชรอยู่นี่เหรอ
อืม
แล้วไหนเขาวังอ่ะ
ก็เลยเขา ร้านเพชร ไม่ใช่เพชรบุรี เดี๋ยวพอฉันชิมแบบนี้ ฉันก็บอกว่าเพชรบูรณ์
อ้าว ถ้าชิมแบบนั้นแล้วรู้ได้ยังไงว่าเป็นเพชรบูรณ์
หวานเหมือนมะขามไง เห็นไหมล่ะเพชรทั้งนั้นเลย ฉันทำแบบนี้เป็นประจำอ่ะ ฉันอ่ะเอาเพชรปลอมแล้วก็เอาของจริงเนี่ยเปลี่ยนให้แกไปอย่างที่ฉันเตรียมมาวันนี้ไง นี่ <laughs> ไม่ขาดทุน
กำไร
ฉัน ฉันปูมาแกต้องถามว่าอะไรเลยแล้วฉันก็เล่นเอง แกเล่นดักฉันอย่างนี้ฉันก็ตายสิ อย่างนี้ของปลอมฉันก็เปลี่ยน เอาของปลอมไป
เฮ้ย เอาของปลอมวางไว้แล้วเอาของจริงมาสิ
ของปลอมวางไว้
เออ
ของจริงฉันก็มอบให้แก ส่วนอันนี้ ไหมเป๊ะไหมเหมือนไหม
โอ้โห
ราคา ยี่สิบล้าน
โอ้โหยี่สิบล้านบาท
ร้านแรกไม่มีไปได้ร้านที่ยี่สิบ ก็เลยซื้อมา
โอเค
เปลี่ยน เอาของแท้ให้แกไป แล้วเอาของปลอมมา แกเชื่อไหมตระกูลฉันทั้งตระกูลนี่นะคนที่ดูเพชร เป็นเนี่ยนะมีอยู่สองคน
ใคร
ยายฉัน
อือฮึ
แล้วก็อารุษฉัน
อ๋อ
แล้วตอนนี้ยายฉันเจ็บออดออดแอดแอดไม่เคยมาร้านเลยแล้วก็ไม่มีใครดูฉันนี่ขโมยมาให้แกทุกวัน
<laughs> เออเพชรฉันก็ได้ละ
อืม
นี่เงินยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน
นาไปแต่นับดูก่อนนะ
ใส่กระเป๋าเก่าๆเงี้ยยี่สิบล้าน
ถ้าใส่กระเป๋าใหม่เนี่ยเดี๋ยวคนอื่นรู้ใช่
สงสัย แอบปล้น
เออฮะ
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบล้านนับดูก่อนนะเพื่อน
เออไม่ต้องหรอกเราคบหากันมานานแล้วทำธุรกิจร่วมกันมา <laughs> ฉันนับเลยนะ
เอ้ย เป็นไง
ว้า ยี่สิบล้าน ช่วยดูเดี๋ยวมันมีอะไรไหมเนี่ย โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยฮะทำไมไม่เตรียมมาแล้วแกโกงฉันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ กลัวมันหาย ไม่โกง
เอาเพชรฉันคืนมาก่อนดีไหม
เฮ้ยเชื่อใจฉันนี่นะแต่แกเนี่ย
บ้าป่ะเนี่ย
ถือว่า เป็นหลานที่เนรคุณจริงๆเลยนะ โอ้ยเลวทรามต่ำช้า เลวทุกรูขุมขน
เยอะไปแล้ว แกรู้ไหม กว่าย่ากว่ายายฉันจะหายกว่าอารุธจะมาตรวจดูแล้วก็ฉันเนี่ยขโมยเพชรอะเกลี้ยงร้านแล้ว
และถึงตอนนั้นน่ะฉันก็คงเอาเพชรไปขายตลาดมืดรับรองรวยเละ
เราต้องไปบอกให้คุณย่ารู้ เราต้องบอกให้ย่ารู้
เพราะฉะนั้น ฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจใคร
ก่อนบ่ายคลายเครีย
ใคร เล่า
ด ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
อ่ะ ช่วยช่วยยาย create หน่อยสิลูกเออเออ
โอ้ สวยมากเลยครับแหม ท่านี้เอาเปลี่ยนท่าครับอันแน่ตาเบะหรือบังแดดครับคุณแม่ครับ อันนี้ท่าเกาหลีคุณแม่ชอบอิสลางเฮโย อันนี้หัวใจดวงเดียวให้ลีมินโฮ
เอ่อคุณย่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออโอ้นี่ท่าสิ้นคิดพอคิดอะไรไม่ออกก็สองนิ้วครับคุณแม่
ย่า ผมว่ามันปัญญาอ่อนนะ
เน่ เดี๋ยวเถอะนอนจะตบปากเลยพูดกับย่าอย่างนี้ได้ไงอะฮะแหม
โอ้โห
นี่ส่งมาให้ลีมินโฮเขานะเขาเกาหลีมันก็ต้องคิคุอาโนเนะสลาเฮโยประมาณนั้นสิลูก
แต่เท่าที่ผมรู้นะครับไอ้สเปคลีมินโฮเนี่ยเขาชอบผู้หญิงเซ็กซี่นะครับคุณย่า
อืม
เรื่องสำคัญแบบนี้ทำไมแกไม่บอกย่าฮะ
อ๋อก็จะบอกตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่ทันนะเนาะ เอาใหม่
อ๋อเขาชอบเซ็กซี่ใช่ไหมเอาใหม่
ต่อต่อนะลูกนะ
ครับ โอ้โห ว้าว อืม โอ้
ใครโทรมาอีกอะ
ไม่มีใครโทรหรอกครับแม่ผมจะอ้วกแล้วครับแม่ ผมว่าพอเถอะครับแม่ครับ
ทำไมอะ
เออผมว่าเอาเวลาที่จะมาถ่ายรูปเนี่ยผมว่าแม่ไปฝึกภาษาเกาหลีไว้ไปทักทายลีมินโฮดีกว่าครับ
ไม่ เว้ยนี่นี่รู้แกก็รู้ว่าแม่ฝึกพูดภาษาเกาหลีมาตั้งกี่เดือนแล้วภาษาเกาหลีมันยากจะตายเนี่ยฝึกมาตั้งหลายเดือนแล้วพูดได้อยู่แค่สองคำอะ
พูดอะไรได้มั่งครับ
ซัมซุงกับฮุนไดเนี่ย
อันนั้นใครเขาก็พูดได้มันเป็นยี่ห้อรถครับแม่
มันพูดยากพูดเย็น
เซ็งเซ็ง
เซ็งอะไรอีกคุณแม่
เบื่อหน่ายที่สุดเลยอะไรจะมาเบื่อหน่ายถ้าวันนี้ไม่มีแล้วไอ้ร้านเสริมสวยที่ไปมาสิ สระผมวันนี้มันเกามันกระชากซะหนังหัวแทบหลุด
คุณแม่เนี่ยปั้นเรื่องอีกแล้วพูดว่าไป
ทำไม
หนังหัวหลุดที่ไหนหนูก็เห็นเหมือนเดิมเลยแม่ชอบปลักปลำ
เหมือนเดิมที่ไหนแกดูสิเนี่ยเนี่ย ฮะ ทำไมเงียบกันหมดอ่ะ
อ้าวไม่เงียบได้ไงอ่ะก็ฉันชินกับหนังหัวพี่บุตรแล้วนี่
ชินแล้วอ่ะลูก
ใช่ครับ
กรี๊ดเป็นพิธี
ถามหน่อย ชีวิตแกสองคนหนึ่งเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยนะไม่คิดจะทำอะไรมั่งเหรอฮะนอกจากไปเสริมสวยแล้วก็ไปช้อปปิ้ง แกก็เหมือนกันนะ
ทำไม
นางบุตรไม่เคยคิดจะช่วยทำงานทำการบ้างเลยเหรอฮะนี่สัปเหร่อที่วัดนี่เขาบ่นแย่แล้วนะว่าแกไม่ไปช่วยเลยเนี่ย
กิจการของคุณแม่นี่เป็นร้านเพชรหรือว่าที่เผาศพคะ
ร้านเพชรเออร้านเพชรร้านเพชรแกไม่เคยไปช่วยที่ร้านเพชรแม่เลยนะ
ก็ที่ร้านเพชรนะก็เห็นมีอานัทกับเออเนี่ยนิรุตนี่เขาดูแลอยู่แล้วหนูไม่อยากไปวุ่นวายนะคะ
นี่เออ
ใจเย็นนะคะคุณแม่ กิจการเนี่ยเดี๋ยวช่วยกันดูแลได้
ดี
มีคนช่วยดูอยู่แล้วนี่
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะน้ำค่ะ
จะไม่มาซะแล้ว
เฮ้ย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  เฮ้ย จะร้องทำไมล่ะนี่มันน้ำร้อน
นี่นี่แกแกล้งฉันแกแกล้งฉัน
แกก็สั่งสอนมันเลยสิ
ได้สั่งสอน
อย่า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 
แม่ซะเหรอฮะ
ไม่เอานะ
นี่แกหลบเหรอแกหลบใช่ไหมเออ
พอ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 
เอา
เอา ทำไมกัน
ขอโทษ
ขอโทษ
ไม่ตั้งใจค่ะ
ไม่ตั้งใจเอาน้ำร้อนมาสาดกัน
ใช่
จะมาลวกหัวถอนขนหรือไงเนี่ยฮะ
เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันครับแม่ มีอะไรครับ
อุ้ยใช่ค่ะใช่ค่ะเกิดอะไรขึ้นค่ะมาติดตามกันดีกว่าค่ะว่าบ้านนี้ทะเลาะอะไรกันตามน้ำฝนมาเลยค่ะ เอาตรงนี้นะคะสวยยังสวยยัง
เออหนูน้ำฝน หนูน้ำฝนจ้ะ
อุ้ยอุ้ยค่ะ ค่ะ
เออคุณหญิงป้าถามจริงๆนะคะเออถ้าเกิดว่าไม่อยู่หน้ากล้องสักวินาทีหนึ่งเนี่ยจะลงแดงตายไหมคะ
แหมก็น้ำฝนทำสารคดีชีวิตตัวเองอยู่นี่คะก็เลยต้องอยู่หน้ากล้องตลอด
อ๋อต้องอยู่หน้ากล้องอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอคะ
มีอะไรจ้าน้องนาฏ
ก็นางของแพ้วเลยสิคะมันแกล้งคุณแม่ค่ะมันเอาน้ำร้อนมาสาดใส่หัวคุณแม่
นางแพ้วแกเลวมากฉันจะตบแก
เยอะ โอ้โหนี่มึงแบมึงมาเต็มที่เลยนะฮะ
คุณยายครับผมจะตบสั่งสอนมันครับ
หยุดเลย นี่ฟังบ้างอีกไม่กี่วันเนี่ยจะถึงงานซีวิกแม่แล้ว
ซีวิกจะไม่ขับโดนฝนก็ขับเคลื่อนสี่ล้อกินน้ำมัน
นั่นน่ะสิแม่ไม่ใช่อีกแล้วนี่นะขอร้องเลยอยู่กันอย่างสงบบ้าง เข้าใจไหม
เพราะเพราะอะไรครับคุณแม่
ก็จะถึงงานแซยิดแม่แล้วแม่อยากให้อยู่กันอย่างเออให้มันแบบสุขสบายกันสงบสงบ
โอ้โห พูดถึงงานแซยิดคุณยายบังเอิญว่าวันนี้ ผมมีของขวัญ เป็นของขวัญล่วงหน้าที่จะมอบให้กับคุณยายครับ
โอ้โหทำไมแกน่ารักอย่างนี้ฮะอานัทโอ้โหตายละ
มีน้ำใจไง
สมให้แม่เลยลูกอ่ะ
สวมทำไมล่ะ
ก็แกเอามาให้เป็นของขวัญวันเกิด
ไม่ใช่ของคุณยายวงนี้ นี่
โอ้โห
โอ้
นี่หัวนมแม่ยังใหญ่กว่าอีกนะ
ผมเพิ่งเก็บตังค์ได้ของขวัญที่
แล้วไม่ของใคร
ที่ว่าก็คือผมนำหลานสะใภ้มาฝากครับ คุณน้ำฝนครับ เราก็มั่นกันมาหลายปีเฮ้ยกูขอเวลาไปส่วนตัวบ้างได้ไหมเนี่ย ถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย คุณน้ำฝนครับแต่งงานกับผมนะครับ
เออไม่ไม่
ของปลอมหรือเปล่า อานัท
ใครเขาออกมาเนี่ย
ใช้แหวนเพชรปลอมมั่นผู้หญิงในวันแต่งงานเนี่ย ถือว่าไม่ให้เกียรติผู้หญิงบาปนะ
ไอ้พลัง ฉันรู้นะว่าแกน่ะแอบรักคุณน้ำฝน วันนี้แกเลยมาหาเรื่องฉันใช่ไหม
โอ้ยไม่มีทางหรอกค่ะเราสองคนเกลียดกันจะตายใช่ไหมคะเพลิงฤทธิ์
ใช่ครับผมเกลียดคุณครับ
โอ้ย
อะไรของคุณน่ะคุณเกลียดฉันเหรอคุณเกลียดฉันเหรอคุณเกลียดฉันเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรของคุณเนี่ย อะไรของคุณ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำฝนหลบไปพี่ขอมั้ง หลบไปเลย ทำไมคะทำไมคุณเกลียดฉันทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวหมายความว่ายังไงเนี่ย
น้ำฝน อย่าแต่งงานกับอานัทนะอานัทนี่เป็นคน เลว
คนเลว
เลวมากฉันรู้นะอานัท
แกแกพูดอะไร
ว่าแกแอบไปทำอะไรที่ร้านคุณย่าแกแอบไปเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรฉันรู้หมด
เปลี่ยน นี่แกจะมาหาเรื่องฉันนะ
ไม่เรื่องจริง
หยุดเดี๋ยวนี้